สวัสดีครับ วันนี้เอามีดพับ Tactical มาให้ชมกันอีกหนึ่งตัวนะครับ กับแบรนด์ SOG นะครับ ซึ่งไอแบรนด์เนี่ยผลิตทั้งคีมทั้งมีดทั้ง อุปกรณ์แนวแบบ ต่อสู้เลยนะครับ ต่อสู้จ๋าๆเลยแหละ ตัวนี้ก็เป็น SOG Flash นะครับ Flash จะมี สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Flash ตัวนี้เป็นตัวแรก แล้วก็จะมี SOG Flash ที่เป็น รุ่นที่สองนะครับ ส่วนใบมีดจะมี สอง แบบ มีทั้งใบทันโตะแล้วก็ใบทรง drop point ธรรมดานะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มาจะเป็น SOG Flash Tanto รุ่นแรกนั่นเอง นะครับ ประมาณนี้นะครับ มือหนึ่งตอนนี้น่าจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้มือหนึ่ง จะมีแต่รุ่น Flash ทูรุ่นที่สองนะครับ ราคาขายก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย ครับ โดยประมาณยังไม่รวมส่งนะครับ แต่หน้าตามันจะค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะ ถ้ามองเผินก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ตัวนี้ SOG Flash Tanto นะครับ ระบบเปิดใบมีดจะเป็น thumb stud นะครับ thumb stud ก็คือดีดเปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มี สปริงด้านใน ช่วยในการดีดเปิดใบมีดทำให้เปิดใบมีดเร็วได้ด้วยนะครับ มีระบบล็อก เป็น safety ตรงนี้นะครับ ชอบมากเลยนะตรงนี้ ทำให้เวลาเราใช้มีดสปริงพวกนี้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แต่ มันจะมีบางแบรนด์ที่เป็นมีดพับสปริงอย่าง Kershaw นะครับ ที่เป็น ระบบเปิดแบบ speed safe มีสปริงด้านใน แต่เขาจะไม่มีในระบบล็อก แบบนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเวลาใช้งานก็ต้องระวังนะครับ มีโอกาสที่ ใบมีดเนี่ยจะดีดเปิดเองได้นะครับ เดี๋ยว มีโอกาสจะเอามาให้ชมกันนะครับ พอผมสั่งมาแล้วเป็น Kershaw Lynx อันนั้นไม่มีระบบ safety ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็ อันตรายนะครับ ทีนี้เวลาใช้งาน ดันตัว safety ตรงนี้ขึ้นมาด้านบน เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์สีแดงๆด้านในก็คือพร้อมใช้งานนะครับ เห็นไหม อ่า แล้วก็ ดีดเปิดได้เลยครับ นี่ฮะดีดแรงมากนะครับ ดีดแรงมาก ใบมีดเป็นทรงทันโตะนะครับ ความยาวประมาณ สามจุดห้า นิ้ว นะครับ เป็นใบเรียบ กึ่งหยักนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปครอบคลุมมากๆ แล้วก็เหมาะกับการต่อสู้สุดๆนะครับ วัสดุใบมีดเป็น เอ ยู เอส แปด นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเหล็กคู่บุญของแบรนด์ฝั่งอเมริกาเขาเลยแหละ นะครับ ก็คือเป็นเหล็กเริ่มต้นใช้งานทั่วไปหมดคมก็รับนะครับ รับง่ายๆนะครับ ตัวใบมีดเป็นสีดำนะครับ มี สกรีนรหัสตรงนี้มา มีสกรีน ชื่อรุ่น SOG นะครับ Flash Tanto นะครับ ถ้า Flash ทู ก็จะมีสัญลักษณ์เลข เลขสอง เลขโรมันตรงนี้นะครับ ไปทันโตะนะครับ สวยงาม ด้ามจับจะเป็น จี เอฟ เอ็น นะครับ เป็นพลาสติก เสริมพวก ยาแก้วไนล่อนธรรมดานะครับ ทำให้มันเหนียว ไม่ใช่ จี สิบ นะครับ แล้วก็ subframe ด้านในเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไม่มี subframe สแตนเลสนะครับ มีแค่ ส่วนด้านบนตรงนี้ แล้วก็ตรงกลไกระบบ เปิดนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเวลาจะปลดล็อก พับเก็บใบมีดก็ดึง stud ตรงนี้ลงมานะครับ ปุ๊บเป็นระบบล็อกแบบลิขสิทธิ์ของแบรนด์เขาเลยนะตรงนี้ แล้วก็พับเก็บเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ามันจะอิสระอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พับเก็บ เนี่ย แล้วก็ล็อกตรงนี้อีกทีนึง นี่ฮะปลอดภัยนะครับ ไม่สามารถเปิดเองได้นะครับ แบบนี้ เห็นไหมฮะ ยกเว้นแต่เราจะเปิดตรงนี้ แล้วก็ดันเปิด นี่ครับ ประมาณนี้ครับ มีดแนวแบบต่อสู้จ๋าๆเลยนะตัวนี้ แล้วก็ระบบหมุน เดี๋ยวส่องก่อนนะ เป็นอะไรเอ่ย คิดว่าน่าจะเป็น เป็นแหวน เป็น washer โลหะนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น เอ่อ ทองเหลืองหรือว่าทองแดง แต่ไม่ใช่ไนล่อนนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเลย แต่เห็นสีเงินเงินด้านในตรงนี้อยู่นะครับ น่าจะเป็น washer แบบโลหะ ไม่ฟันธงว่าเป็นอะไรนะ นะครับ แล้วก็ ตัวด้ามจับ ออกแบบมาได้จับถือถนัดเข้ามือโคตรๆเลยนะครับ นี่ฮะ มี jipping ด้านบนนะครับ แล้วก็มีร่องนิ้วตรงนี้ นะฮะ เข้ามือสุดๆนะครับ ตัวคลิปเหน็บ ตัวคลิปเหน็บก็ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันย้ายฝั่งได้หรือเปล่า น่าจะย้ายฝั่งได้นะครับ เป็นย้ายฝั่งซ้ายขวาด้านบนเฉยๆนะครับ เนี่ยแต่เดิมๆมาเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะครับ เหมาะสำหรับคนถนัดขวา แล้วก็เป็นคลิปเหน็บแบบ Deep Carry ด้วยนะครับ พกซ่อนนะครับ พกซ่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู อ่า นี่ครับ เป็นคลิปเหน็บแบบพกซ่อนนะครับ ซึ่งเวลาเราเหน็บกับกระเป๋ากางเกงเนี่ยจะเนียนมากๆนะครับ ส่วนใหญ่มีดของ SOG เนี่ย ที่เป็นมีดแนว Tactical เนี่ย เขาจะทำคลิปเหน็บแบบ Deep Carry อย่างเงี้ยมาแทบจะทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยนะ แล้วก็แข็งแรงดีนะครับ แข็งแรงเป็นปัก ครับ ตัวสันมีด จะมีเป็นร่องนิ้วนะครับ เอาไว้กันลื่นนะครับ สามจุดเลยนะ เนี่ย แล้วก็ ตัวตรงนี้ร่องนิ้วก็จะมี เป็นตัวกันลื่นเหมือนกันนะครับ เสาะร่องมาให้กันลื่นตรงนี้ มีส่วนโค้งตรงนี้ทำให้รับกับอุ้มมือนะครับ นี่ ประมาณนี้จับถือถนัดมือมากๆเลย SOG เป็นแบรนด์ที่ ออกแบบ มีดพับเนี่ย หรือว่า คีมเนี่ยจะเป็นในทางยุทธวิธีทั้งนั้นเลยนะครับแนว tactical ทั้งนั้นเลย ก็คือเอ่อ ต่อสู้จ๋าๆเลยนะครับแล้วก็มีดของเขาแต่ละเล่มเนี่ยมีแต่แพงๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็สตาร์ทเริ่มต้นก็พันกว่าบาท สองพัน สามพัน เจ็ดพัน ก็มีนะครับไอ้มีดสวยๆซึ่งราคาเอาเรื่องแต่ว่าถ้าซื้อมาเนี่ยรับประกันว่าไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่า เขาออกแบบมาดีมากๆนะครับออกแบบมาดีมากๆถ้าท่าน อชอบมีดแนวต่อสู้เนี่ยถ้าอันดับหนึ่งเนี่ยมันมีด Emerson อยู่แล้วนะครับแต่ถ้า สู้ราคาของ Emerson ไม่ไหวเนี่ยลองมอง SOG ก็ได้นะครับก็น่าสนใจ ครับ เนี่ย ตัวประกับมีปั๊ม มีปั๊มยางตรงนี้ไว้ด้วยนะครับว่า SOG เนี่ย ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะ Spe Special หรือเปล่าฮะ Special Night ครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับขออภัย นะครับก็น่าจะแปลประมาณว่าเป็นมีด ที่ออกแบบมาพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับ สปริงดีดค่อนข้างแข็งเลยนะครับตัวนี้ผมได้มือสองมานะครับจาก เพจใน Facebook นะครับสภาพค่อนข้างจะใหม่เลยนะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับมีตำหนินิดหน่อยตรงด้าน ด้านท้ายนะครับมีรอยนะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นรอยฝาจีบที่ เจ้าของเดิมเนี่ยเอาไปเปิดนะครับไปเปิดขวดมานั่นเอง นะครับ แล้วก็ท้ายด้ามมีรูร้อยเชือกและพาราคอตนะครับแต่เป็นรูค่อนข้างจะเล็ก นะครับน่าจะร้อยเชือกเบอร์เล็กๆได้อยู่นะครับได้อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้ชมกันนะครับกับ SOG Flat รุ่นหนึ่งนะครับ ใบทันโตะสวยงามดุดันนะครับมีดแนวต่อสู้เลยนะครับ ช่วงนี้กำลังบ้ามีดแนวต่อสู้นะครับ มี วางบนชั้นในบ้านเนี่ยอย่างกับ คลังอาวุธนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็ สอบถามมันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับส่วน ถ้าท่านใดอยากจะไปซื้อตามเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันมีอีกไหมนะครับ แต่ถ้าอยากได้ก็ ลองถามเข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจะส่งลิงก์ให้นะครับ เป็นเพจที่ผมซื้อมานั่นเอง ลองทักไปถามเขาดูนะครับ ว่ายังมีเหลืออยู่ไหม นะครับ ส่วนราคาเนี่ย ก็ตัวนี้ผมได้มาประมาณ พันกว่าบาทครับพันกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะ หรือพันกลางๆนี่แหละครับจำไม่ได้นะครับ แต่ไม่น่าจะถึง สองพัน นะครับ เป็นมือสอง ส่วน SOG Flash รุ่นที่สองที่ขายในราคาปัจจุบันเนี่ยก็ สองพัน กลางๆนะครับ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดใกล้ๆอีกครั้งนะครับ ก่อนปิดคลิป ครับ สวยงามเลยนะครับ ท่านใดหามีด หรือว่าชอบมีดแนวต่อสู้แนว Tactical นะครับ จัดได้เลยนะครับ จัดได้เลย ถ้าหาซื้อ ตัวรุ่นแรกอย่างผมไม่ได้ก็ซื้อเป็นตัว แฟตสองก็ได้นะครับ แฟตสองก็ได้ ทรงคล้ายๆกันนะครับ ทรงคล้ายๆกัน เนี่ยประมาณนี้ ใบกึ่งหยักด้วย เหมาะกับการ ตัดของเหนียวนะครับ ตัวนี้ สวยงาม นะครับ ใบมีดยาว สามจุดห้า นิ้วเนี่ย ก็เหมาะกับการต่อสู้และป้องกันตัวสุดๆแล้วครับ แล้วก็มีระบบเปิดเร็วแบบ มีสปริงด้านในช่วยดีดออกอีกครับ ระบบล็อกสองชั้น ครับ อันนี้ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย โอเค ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม